ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบ ตอต้อมรถไถนะครับผม ครับผม มาฮอดจอดถึงครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ มาเกี่ยวข้าวเลยนะครับ บ่หลายครับ ข้าวมันสุกบ่พร้อมกันนะครับพี่น้อง ตัวเกี่ยวสองไฮ่ก่อนนะครับ แต่ว่าข้าวก็เป็นราคานะครับ ข้าวสดแสนละ 1,600 บ่ครับ ได้ยินมาว่า ประมาณนี้เนาะครับ โอ้ ปึ๊บ ครับผม โอ้ย ข้าวหนาแล้วครับ สายพานหัวเกี่ยวกะย่านครับ เดี๋ยวให้น้องไปเอาอยู่ครับ อยู่หน้ารถครับ ครับผม คู่หูครับ เพิ่นเกี่ยวอยู่พุ้นนะครับพี่น้อง เปลี่ยนสายพานนะครับ ครับ ผมเปลี่ยนสายพานหัวเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปเอาให้อยู่นะครับ ข้าวงามอยู่ครับ ท่งงามท่งบ่ล่ะครับ ข้าวเพิ่นก็อยากเกี่ยวก่อนนะครับ เจ้านี่ก็ 20 กว่าไร่นะครับ ก็เกี่ยวทุกปีนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ สิประมาณนี้ครับ ข้าวสดแสนละ 1,600 นะครับพี่น้อง มาฮอดกะลงนะครับ ยินว่าข้าวกะบ่ทันได้สุกเต็มที่นะครับ หม่องสุกหม่องบ่นะครับ หม่องใดเหลืองเพิ่นกะเกี่ยวก่อนครับ เพิ่นย้านบ่ทันราคานะครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ ชมบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้เต็มอุ้มอยู่นะครับ เกี่ยวสองไฮ่ครับ เจ้านี่ บ่หลายครับ เป็นงานเล็มครับ ข้าวก็เหลืองกล้วยครับ ส่วนใหญ่ข้าวก็จะเหลืองกล้วยนะครับ แถวนี้ ก็บ่ทันได้เต็มร้อยนะครับ แค่ 20% นะครับ ส่วนที่เกี่ยว เพิ่นว่าหว่านช้าครับปีนี้ เพราะว่าฝนนานมานะครับ ไถบ่เข้าครับผม สายจวดของเฮามาแล้วครับ ไปแล้วครับ สายพานก็มาพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ สายพาน โดยมากจะเหลืองกล้วยหลายนะครับ อีกก็บ่เกิน 4-5 มื้อถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับ น่าจะออกพร้อมกันเบิดนะครับ แต่ว่าท่งเหลืองท่งบ่แล้วครับ ไถหว่านก่อนก็เหลืองก่อนแล้วครับ แล้วก็คือเก่าแล้วครับ นะครับ มือไปเอาสายพานให้ครับผม ยังอีก เอา เดี๋ยวใส่สายพานกันพี่น้อง ครับผม ครับผม มาต่อกันเลยนะครับ ข้าวสดแสนละ 1,600 ครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงเดิมนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวบ่หลายนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2 ไร่นะครับ มื้ออื่นเพิ่นว่าหลายนะครับ ตะแกรงเดิมนะครับพี่น้อง ผ่านอยู่บ่ครับ ซ้ำ ก็ยังมีเขียวแน่นะครับ ตรวจแน่นะยัน บ่เบิดดอกนี่ 2 ไร่ประมาณ 20,000 กว่าอยู่นะครับ
เอาใส่นี่หน่อย
ครับผม มื้ออื่นเพิ่นว่าน่าจะได้สองหกล้อนะครับ สองหกล้อดำนะครับผม มื้อนี้มาเสิร์ฟๆ นะครับ งานก็บ่ทันได้หลายนะครับ ข้าวก็สุกบ่ทันได้พร้อมกันนะครับ ครับผม ขายสดเลยนะครับ นะครับ คู่หูนะครับผม มากับอ้ายลาวนะครับ อาศัยอ้ายลาวนะครับพี่น้อง 70 พลัสคือกันนะครับ ของเพิ่นสิใหม่กว่าของผมนะครับ ของเพิ่นปี 64 นะครับ ของผมปี 63 สติกเกอร์คนละแนวครับพี่น้อง คู่หูครับ ไปไสไปนำกันครับ บ่แม่นพี่น้องเด้พี่น้อง บ่แม่นพี่น้องกันครับ แต่ว่าอ้ายลาวก็เอิ้นนะครับ มาเกี่ยวนำอ้ายลาวก็ 3 ปีแล้วครับผม นะ ต่างคนต่างอาศัยกันครับ ก็อยู่นำกันได้โดนครับพี่น้อง บ่เบิดครับ เอาจั่งซี้ดิพ่อ เอาไปลงในบ้านครับ จั่งบ่ไกลบัด เดี๋ยวสิเอาใส่รถมาให้เลย โอ้ บ่แม่นสิได้เกือบ 30,000 <laughs> ยังหลายเติบอยู่เด้ครับ
แล้วถอยเข้าไปเอาอยู่เฮือน
จ้า จ้า เดี๋ยวจะไปเอาอยู่เฮือน
ครับผม โอ้ ได้หลายๆ เนาะครับ
แต่ว่างามอยู่ดอกเนาะ
โอ้ย งามนะครับ ตะแกรงเดิมครับผม แล้วมื้ออื่นเพิ่นว่ามีอยู่สองท่งนะครับ เขาก็เริ่มออกครับ เขาเป็นราคาครับ คนก็เริ่มจะเกี่ยวหลายนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ เดี๋ยวสิย้ายรถเข้าบ้านกันครับมื้อนี้ งานบ่หลายปานใดนะครับมื้อนี้ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับผม ข้าวสดแสนละ 1,600 นะครับ โอ้ เป็นตาออนซอนครับพี่น้อง เอ้า เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กินน้ำเก๊กฮวยก่อนพี่น้อง ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ